สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้กับสิบหาพี่น้องหน่อยค่ะไม่เห็นอายุเนื้อกินข้าวเช้าไปน้ำกันเนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิบหาพี่น้องเนี่ยแหละค่ะเริ่มจากนี่สิทอดเนื้อแห้งก้อนค่ะเนื้อเด็ดเดียวแม่เฮ็ดละค่ะนี่ แบ่งเมื่อบ้านน้ำแล้วก็จงไว้ให้สาวเฉิ่มน้ำค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบาวดำครับ
ทอดเนื้อเนาะค่ะหอมๆกินกับข้าวอุ่นท้องค่ะอืมพอละ อืม
สี่ร้อย
ซื้อเนื้อแม่แล้วก็มาเฮ็ดอยู่นะค่ะแล้วเลี้ยงงัวไปพร้อมแล้วก็เฮ็ดเนื้อแดดเดียวพร้อมส่วนสาวเสริมกับสีทอดปลาแดดเดียวสาวเสริมคือกันเด้อค่ะ ปลาแดดเดียวสาวเสริมก็ทอดได้แล้วแซ่บ อ๋อ
ก็แดง
ถ้าแม่นว่ากันนั่นก็อย่าเค็มหน่อยนึงนะเธอเนาะแต่ว่ากินกับข้าวพอดีค่ะ
โอเค
ร้านอยู่จอม
สาวเสริมมื้อหนักไปหน้อยนึง
ตุงตุง
มักหนัวหลาย
โลละสองร้อยเท่าเนี่ย แต่ก็จงมาเดินงามงาม
สุกแล้วครับ
ค่ะอื
เอ๊ะจังได
ม
มีหอเบอร์ อยู่ในน้ำเสก
อืม แซ่บๆค่ะ
ชื่อเจ้าของมันตุงตุงสอง
อืม
นี่เดี๋ยวไปเก็บปลาไปเลยค่ะปลาตากแดดไว้แล้วค่ะ
ร้อยโลละสองร้อยเก้า มันบอกราคา
เนี่ยเมียงเถอะ
เอาปลาก่อนค่ะ เออ อืม นี่แห้งดีแล้วพี่น้องคุณนะค่ะ แต่ว่าเสริมตากแดดที่สองซื้อเพราะว่ามันเป็นปลาเค็งกันแล้วอยากให้มันกรอบๆเนี่ยเนาะค่ะ
ไปครับ
อย่าไปทอดกันค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ซื้อใส่กับบ่มี
อืม
ยา อันนั้นมันดิ้นมันยังยา
ที่บ้านแม่บน
พอเลยเถอะ
พอแล้วนะเธอนะ
เดี๋ยวเห็นเห็น
อืม
บ้านแม่บน
ก็เลยคนนี้ไปกินที่ร้านยา
อันนี้ทอดน้อยนึงนะพี่น้องเหลืองๆแล้วเอารสค่ะ
อืม
ก็เอามาวางไว้อยู่ที่บ้านนะ
เอามานั่นด้วยนี่ เอามา ไป ยาทามันมา เอากินมาเขาเลยกิน
สุกครับ
สุกราคาเพราะเหลืองๆนะพี่น้อง กรอบดีแล้วค่ะแดดเดียวเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาจะเสริมเอาไปตากอีกก็เริ่มแห้งหลายแล้วเนี่ยค่ะ อืม อืมอันนี้มันมีเฉพาะปลาหมอเด้อค่ะปลาที่เขาไปเอานั่นนะพี่น้องเนี่ยค่ะผสมกับไม้เห็ดเนื้อไอปลาแดดเดียวไว้เนาะค่ะปลาแห้งไปเป็นเนี่ยค่ะนี่แหละเนี่ยอยู่ในกินเฮามื้อนี้เนาะค่ะ มาเป็นเนี่ยค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ
สวัสดีครับมาได้ครับ
พามากินข้าวอยู่หม่องพี่ละค่ะหม่องเลี้ยงงัวพี่น้องมื้อนี่ค่ะ กับข้าวกับน้ำเฮากันนี่แหละเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะเสริมก็ได้เนื้อแดดเดียวปลาแดดเดียวที่เสริมเฮ็ดเองเนาะค่ะแล้วก็หมูยอต้มหน่อไม้แก้วกะปิ อืม ตำบักหุ่งค่ะเผ็ดๆแซ่บๆมาเด้อค่ะ แล้วก็ข้าวปุ้นค่ะ มาพี่น้องเริ่มค่ะไปกินข้าวน้ำกันค่ะ
ให้เพิ่นกินนะฮะ ให้เพิ่นกิน อืมลืม
เขาโอ้ผักกระโดนก็ผักกระเดา มาเด้อพี่น้องเขาน้ำกันค่ะ งัวเอาอยู่โฮมเนี่ยค่ะ เขาไหมพี่น้อง เบื้องในหยาแล้วมันเด้อฮะ อืม อืม พวกนี้ขาวอ่ะ ใช่ป่ะ
หา
นั่นหยาอย่าง
เนี่ยสูงสูงสูงนะ
อืม อืม มาค่ะแซ่บๆน้องกันพี่น้อง ก็เสิร์ฟกับแม่คุณแรมกับพาพี่น้องพี่ค่ะมาพี่เลย ปลาหมอค่ะ อืม อืม ก็เค็มนี่เหรอ
หืม ก็
อืม เป็นน้ำล้างตกอ่ะ
ตัวห้องตัวลุมปะ
อืม เนี่ยค่ะเป็นยังติดแหละพี่น้อง อืม ก็เติมนางแพรค่ะเพื่อเติมมือผม ให้คลิปเรียบร้อยแล้วก็เติมกับกินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปนั่งแพร่ป่า หอดหกทุ่ม เมื่อที่เขาเอาป่า ตำห้องกระแซบข้าว ไข่ในตะหล่มค่ะพี่น้อง อืม ก็อย่างเหรอ
นะ
อืม
ต้นดู
อืม นะ ก็ปลากระเดา อืมต้นอย่างมันอ่ะ ก็งามอ่ะ อืม เนื้อปลาขาวและปลาเค็ม <laughs> อีหลีตา แซ่บค่ะ สำหรับพี่น้องเพิ่นมักอัน ถ้าเป็นกินเค็มแน่หน่อยนึงคือไม่ใกล้น่ะพอดีเลยฮะ แซ่บบ่น่ะ
อืม
แซ่บอยู่บ่
ครับเลย ส่วนในบ้านเลยนะ ไงจับว่า จะคือว่าไง
อืม มันแป้งอะไรมันบ้าง
อะไร ส่วนแบบ
อืม แล้วมันใกล้หยอดแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะ
อืม ทำไมหมูใหญ่เหรอ
กินแกนนะบ้า
อืมอืม แม่หัวหลังเพิ่นเริ่มกินข้าวเพิ่นตรงเวลากะแสบท้องหน่อยนึงบ่เหรอ
แล้ว
มันเนี่ยได้กินเผ็ด เนี่ย เบิ่งกันแล้วก็ดูแลกันพี่น้อง เขาเสริมบ่มีแฮงแล้วก็เฮ็ดให้อัน เฮ็ดแทนหมดค่ะ ยามบ่ได้ออกกล้องนำเนาะค่ะแล้วเราก็หลังจากนั้นก็ เมื่อนั้นไข้ขึ้นแน่พุ่นน่ะเนาะเนาะ แล้วก็เซ็ตโตให้ค่ะ พ่อกับแม่ก็มานอนเป็นหมู่แต่ว่าก็บ่ได้ใส่เพิ่นราคาซุมื้อนี้เพิ่นก็มานอนย่านลูกซอกโจกหยังซื่อๆค่ะ เสาแล้วล่ะค่ะพี่น้องเป็น ยามมื้อเว้นเสริมก็บ่เป็นค่ะแล้วเสริมก็ไปหาอยู่หากินก็เสริมอยู่อยู่ซื่อๆบ่ได้ เป็นยังเมื่อคืน เป็นพิษจากสีค่ะ สีซ้อกับบ่มีอาการแล้ว ว่าซึ่งมันนี่จะสมจะบังคับเจ้าของเยอะค่ะ ไม่งานหลายครับว่าพักผ่อน ผสมสิว่าคอยนอนดึกนะค่ะสิฟ้าบังคับเจ้าของกับว่าให้เกิน บางมือกัน ยังบ่สิน พยายามอยากนอนตะเวนละค่ะ ยังตื่นกับหกโมงเช้าสิก็ตื่นละค่ะ ให้เวลามันก็เลาะ ตัดหญ้าตัดไปหมดแบบเฮ้ยมันสั่น อืม เขาสิรอตัดหญ้าเขาสิได้อค่ะเพื่อว่าบ่ให้เพิ่นไปกระทบกับอัน สายลวดที่เขาขึงไว้เนี่ยค่ะ อืม
อืม
เดี๋ยวหมกม่วงข่อย
อืม
<coughs> ข่อยแต่งไว้จานนึง อืมเข้าไปกินเอา ตรงเฮียงน้าน่ะค่ะบ่มีต้นไม้เพิ่นก็เลยมาอาศัยเนี่ยค่ะต้นสนสาต้นนี้
จำดีเหรอ
อืม
จำดี
อืม อืม ตรงนั้นก็อยู่กองบาก แปลกก็ไม่เห็นบักบากแล้วซุมื้อนี้
นี่เกิดอยู่ว่า อืมลมเลยอ่ะ นี่จอป้องเนี่ย จอป้องให้มันกินน้ำ
หืม
จอป้องเนี่ยมันกินน้ำ
อืม เย็นดีค่ะ ปากกันนี่เหรอ ไม่แพ้กับแซ่บ น้องว่าพี่น้องเป็นคอมเมนต์มาละเป็นว่า ว่าแพ้กับแซ่บเพิ่นมักแบบว่าแพ้ ปากกระเดิดค่ะ อืม
ตัวนี้ของเธอป่ะเนี่ย
อืม ว่ะ มือก็ซึ่ง หน้าฝนเนาะ ให้มันเบียดแค่เอาผูกก็เกิดดีละ ใหญ่นะละ
หรือเปล่า
อืมใหญ่เกินเท่าไหร่ละ
อืม
เสียมันก็วิครับเลย สิซื้อพันธุ์เห็ดมาปล่อยค่ะ เห็ดตับ เห็ดตับเต่า เนาะเอิ้นเห็ดตับเต่าเนาะ อืม ถ้ามันฝนมาแล้วสิได้พาพี่น้องไปหาเห็ดเลยเนี่ยข้าว
อันนี้มันจะเกิดตอนปีนี้
อืม
เพื่อ มีตรงเที่ยวขี้ของน้ำเรื่อง มองขึ้นดูนะ มีมีต้นสะแบงขึ้นไงเห็นป่ะ ไอ้แต่เกิดเฮ็ดนี่ปีนี้ เฮ็ดน้ำหมาก อืม อันแบบ
พี่น้องทางบึงกาฬค่ะ ทางอะไรนั่นเพิ่นได้เก็บเห็ดละ ปีนี้ฝนมาซาบ้านเขาเสริม น้ำมือเดียวนะเธอเนาะหายไปเลยโดนเติบแล้วค่ะหลายอาทิตย์แล้ว
ก็สามตัว
มีแต่ลมวุ่นวัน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 
ไม่เหนื่อยก็เนี่ยอายุ
ในหยาค่ะ เข้า อืม
เส้นขาว
อืม
ขาวเป็นเม็ดเลย
อืมข่าวก็เฮงค่ะ ข่าวไม่ค่ะ นะถ้าได้จ้องให้กินมั้ย
หืม บ่ อันนี้ยังเหลืออยู่ ตรงนี้เป็นข้าวปลูกเลย
ติดกัน อืมต้นมะเกณฑ์เนอะ
เงิน
เห็นไหม
บ่แม่น
แหนม พืชพันธุ์นะคะน้อยๆหลาย เนี่ยเขาได้เฮ็ดไม่แน่ๆ
มันเยอะทั้งซ้ายหลักประตูได้ดีเลยที่แล้วยันหลักแล้วเนี่ย ได้มนต์ไม่ต้องเห็นตามมันยังตื่นเลยเนี่ย นี่เธอเห็นครีมฉันบ่ฉันก็คือเยอะเสีย
มันตื่นแล้วเพิ่นถอยใครรู้
ค่อยถอย
มันตื่นแล้วพุ่งไปนานเนี่ยบ่เหลือ อืม เราจะกินกับปุ่นยามไม่ได้กินเยอะไปน้อง อิ่มค่ะ
เห็นได้เขานะทีมือ
อืม
เห็นได้เขา
อืมไม่เข้า เขาไปทอด
อืมเห็นมาแล้ว เสด็จไว้
อืม เร็วปะเนาะ
เออมันหอม
หมูหยอไก่มันจะเอิญหมูหยอไก่ปะ
ไก่ยอปะ
อืม
ยอไก่ปะ ไม่มึงยอไก่ปะ
แซ่บอยู่ อืม ใหญ่น้ำใหม่ น้ำมาถึงถึกแดด ปกติกินลงไปเนี่ยก็เย็นหน่อยนึง คลิปนี้นะค่ะเสริมกับนายหูดำกับอิ่มแล้วล่ะเป็นนะค่ะพาพี่น้องนี่ละค่ะมา กินข้าวแล้วก็เบิ้งงัวไปน้ำเนาะค่ะเพราะว่าเทียงนะเขาก็อยู่งานพุ่นบันนี้ก็เลยเอามาเบิ้งพาพี่น้องง่ายมากินพี่ดอกค่ะเด้อถึงบรรยากาศยุพี่เพิ่นก็ดีพร้อมเนาะค่ะมีแมงวันพร้อมพี่น้องแมงวันหลายละกัน ต้นไม้ต้นไหลยุพี่เพิ่นเย็นเพิ่นซุ่มซื่นหลายค่ะเนี่ยบริเวณรอบนะทศมีตั้งแต่ต้นไม้หลายนะค่ะส่วนนั่นหลังคอกงัวมาเถอะค่ะ ที่ว่าพาพี่น้องไปเอาปัวเอาหยังเนี่ย ยังเป็นที่ของเฮาอยู่เนาะค่ะ จึงได้กับฝากพี่น้องนำได้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจสาวเสริมแล้วกันให้หูดำพร้อมเนาะค่ะ สาวเสริมกับนายหูดำกับสีสู้ๆไปเนาะค่ะ ได้เฮ็ดคลิปไปพร้อมแล้วก็ได้ใช้ชีวิตไปพร้อมนั่งจะค่ะกับพี่น้องกะร่วมใช้ชีวิตไปน้ำกันเนาะค่ะถ่ายทอดบรรยากาศบ้านเฮาแล้วก็ถ่ายทอดความเป็นบ้านๆของเฮาเนาะค่ะ ให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ ฝากตีฝากเตือนฝากให้กำลังใจนั่นแหละเด้อค่ะ สาวเสริมกับนายหูดำกับเสียไว้สนิทแหละเด้อค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ มีโอกาสกลับมาเที่ยวบ้านสาวเสริมได้นะคะ